สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมจีบต้มนะคะ ไส้หมูเข้มข้นเต็มคำ แป้งนุ่มๆ และมาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะมาหมักไส้ขนมจีบกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือเนื้อหมูบดติดมันค่ะ ตามมาด้วยมันหมูแข็งบดละเอียดเช่นกันนะคะ สองตัวนี้ก่อนนำมาปรุงให้นำไปแช่ตู้เย็นให้เย็นจัดๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเรานำมานวดนะคะ หมูก็จะเหนียวเร็วขึ้นค่ะ ตามมาด้วยสามเกลอนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกระเทียมไทยค่ะ พริกไทยป่น รากผักชีซอย ส่วนผักนะคะ เราจะใส่ไปสองชนิดค่ะ ก็คือแครอทหั่นเต๋าเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ตัวแรกเลยก็คือซอสเห็ดหอมค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ อารมณ์ประมาณเดียวกับซอสหอยนางรมนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยเขาก็จะให้ความหอมของเห็ดหอมขึ้นมานะคะ ขนมจีบก็จะมีความอร่อยขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครหาไม่ได้ก็สามารถใช้ซอสหอยนางรมแทนได้เลยค่ะ ตามมาด้วยไข่ขาวของไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ไข่ขาวก็จะช่วยทำให้ไส้มีความเกาะตัวกันมากขึ้นค่ะ ใครไม่ใช้ไข่ขาวก็สามารถใช้แป้งข้าวโพดแทนได้นะคะ ใส่ลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายคือน้ำมันงาค่ะ วิธีทำอันดับแรกนะคะ เราจะต้องนำสามเกลอไปโขลกเข้าด้วยกันให้ละเอียดค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่ทุกอย่างลงไปในชามผสม ยกเว้นแครอทแล้วก็ต้นหอมค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นวดจนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยเหนียวดีเลยนะคะ พอส่วนผสมเริ่มข้นเหนียวขึ้นนะคะ เราก็ใส่แครอทแล้วก็ต้นหอมลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำฟิล์มถนอมอาหารเนี่ยมาแรปปิดนะคะ จากนั้นจะนำแช่ตู้เย็นอย่างน้อย สามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่รอพักไส้นะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วน้ำจิ้มที่ใช้ทานกับขนมจีบก็จะมีตัวนี้ค่ะ จิ๊กโฉนะคะ หรือว่าซอสเปรี้ยวนั่นเองค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆอร่อยดีนะคะ ถ้าใช้ตัวนี้ข้อดีก็คือไม่ต้องเสียเวลาทำค่ะ สะดวกรวดเร็วแล้วก็อร่อยดีค่ะ และน้ำจิ้มอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำจิ้มซีอิ๊วดำค่ะ ประมาณเดียวกับที่ทานกับกุยช่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้แม่ซีจะมาสาธิตวิธีการทำให้นะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่าค่ะพริกแดงจินดาปั่นละเอียดนะคะ น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น น้ำส้มสายชู แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ให้เลือกเป็นฉลากสีส้มนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในหม้อเลยนะคะ ยกเว้นพริกแดงปั่นค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะเคี่ยวน้ำจิ้มตัวนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมเดือดพล่านแล้วก็งวดลงนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำจิ้มของเราก็เดือดพล่านนะคะ แล้วก็งวดลงไปเล็กน้อย แบบนี้คือใช้ได้ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ส่วนพริกแดงปั่นเราจะไม่ใส่ตอนนี้นะคะ ต้องรอให้น้ำจิ้มเย็นสนิทค่ะ ถ้าเกิดเราใส่พริกไปตอนที่น้ำจิ้มยังร้อนๆเนี่ย จะทำให้พริกเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีดำ ดูไม่น่าทานนะคะ สูตรนี้ confirm เลยว่าอร่อยมากๆนะคะ แม่ซีทำทานกับกุยช่ายทอดประจำเลย แล้วก็เวลาทำออกมาแล้วเนี่ยจะได้หม้อเล็กๆหม้อหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำทานที่บ้านก็สามารถลดสูตรหารสูตรครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้น้ำจิ้มเย็นสนิทนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาจัดเสิร์ฟเนี่ยเราค่อยใส่พริกแดงปั่นลงไปค่ะ ไส้ขนมจีบของเราก็พักครบตามเวลาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำมาห่อเกี๊ยวกันนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมเลย แน่นอนค่ะ แผ่นเกี๊ยวนะคะ ให้เลือกแผ่นเกี๊ยวอย่างดีค่ะ เวลาไปซื้อที่ตลาดนะคะ ก็บอกแม่ค้าว่าเราต้องการแผ่นเกี๊ยวสำหรับต้มหรือนึ่งนะคะ ห้ามเอาแบบทอดมานะ เพราะว่ามันจะแข็งค่ะ ต่อไปก็คือกระเทียมเจียวนะคะ เวลาเจียวให้แยกน้ำกับเนื้อไว้ค่ะ ส่วนตัวน้ำมันเนี่ยเราจะใช้คลุกกับขนมจีบนะคะ ส่วนกระเทียมเจียวตัวนี้เราจะใช้โรยหน้าค่ะ และสุดท้ายถาดที่รองด้วยใบตอง ถ้าไม่มีใบตองสามารถใช้กระดาษไขแทนได้นะคะ เวลาเราห่อขนมจีบและไปวางขนมจีบจะได้ไม่ติดถาดค่ะ พอเตรียมอุปกรณ์ส่วนผสมอะไรครบแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือห่อกันเลยค่ะ เราก็นำแผ่นเกี๊ยวนะคะ วางไว้ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งแบบนี้นะ จากนั้นก็ตักหมูขึ้นมาค่ะ ประมาณ ประมาณครึ่งช้อนแบบนี้นะคะ แล้วใส่ลงไปเลย อาจจะแตะน้ำตรงขอบนิดนึงค่ะ แตะให้รอบเลยนะ จากนั้นก็ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ห่อให้มิดนะคะ ง่ายๆค่ะ เท่านี้เอง วางพักไว้ก่อนนะคะ อีกอันนะคะ ต่อไปเราก็เตรียมต้มน้ำสำหรับต้มขนมจีบกันนะคะ อาจจะต้มน้ำใส่หม้อใส่กระทะ เอาตามสะดวกเลยนะคะ ตามที่เรามีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านเลย เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักครู่นะคะ เราจะนำขนมจีบลงต้มกันค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราจะค่อยๆหย่อนขนมจีบลงไปทีละชิ้นค่ะ ใช้ไฟกลางๆในการต้มนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่ขนมจีบลงไปเยอะมากนะคะ ไม่งั้นจะสุกยาก แล้วก็แป้งจะติดกันด้วยค่ะ เราจะต้มไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีค่ะ กว่าขนมจีบจะสุกนะคะ แม่ซีลืมบอกไปค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถาดที่ทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวบางๆนะคะ เวลาขนมจีบสุกเนี่ย เราก็จะช้อนขึ้นมาแล้วก็มาพักไว้ในถาดนี้ค่ะ พอต้มผ่านไปสักห้านาทีผ่านไปครึ่งทางนะคะ เพื่อนๆก็กลับด้านสักนิดนึงค่ะ จะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ เมื่อต้มมาครบตามเวลาแล้วนะคะ แม่ซีต้มมาประมาณ สิบสอง นาทีนะ จากนั้นเราก็จะตักขึ้น ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ไปพักไว้ในถาดเลยค่ะ น่าทานมากๆนะคะ จากนั้นเราก็จะพรมด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวให้ชุ่มตัวขนมจีบนะคะ เพื่อป้องกันแป้งแห้งค่ะ ทาไปเลย เรียบร้อยค่ะ ขนมจีบที่เหลือก็ทยอยต้มจนหมดเลยนะคะ เวลาจัดเสิร์ฟนะคะ ขนมจีบถ้าให้อร่อยที่สุดต้องจัดเสิร์ฟร้อนๆค่ะ แล้วก็ทานคู่กับผักอาจจะเป็นผักชีหรือว่าผักกาดหอมก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานั่นเองค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะคะ ฉ่ำๆมากเลยนะคะ แล้วก็สุกดีค่ะ จิ้มน้ำจิ้มนะคะ อืม อร่อย อร่อยสุดยอดเลยค่ะ ตัวไส้นะคะ มีความเข้มข้นมากๆ แล้วก็หอมพวกสมุนไพรต่างๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทย อื้อหือ หอมมากนะคะ แล้วก็แป้งมีความนุ่มไม่แข็งกระด้างเลยค่ะ ยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะ รสชาติเนี่ยจะจัดจ้านขึ้น อร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อแม่ซีนะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ